อย่างนี้ครับ กรณีที่ประชาชนในประเทศเราเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นน้องที่ จะรวมพลคนไทยไปทวงคืนปราสาทตาควาย ผมก็เห็นด้วยนะครับมันจะเป็นแรงขับดันให้รัฐบาลเราเนี่ยเป็นข้ออ้างได้ว่าประชาชนเรียกร้อง นะครับเพราะตอนนี้เขมรมันไม่กล้าเปิดศึกปะทะกับเราแล้วไงถ้าปะทะเนี่ยเราเตรียมบุกยึดปราสาทตาควายคืนอยู่แล้ว แต่พอมันไม่มีการปะทะ มันก็ต้องเรียกร้องเพื่อคงสิทธิ์เข้าไว้ว่าปราสาทตาควายไม่ใช่ของมึงนะเขมรโฆษกกองทัพบกออกมา ปฏิเสธเรื่อง ขอเสื้อเกราะใช่ไหมครับคืออย่างนี้ครับ เขา <coughs> อาจจะคิดว่า ทางสสเนี่ยจะโจมตีเรื่องงบประมาณของทางกองทัพนะครับ เลยบอกว่าที่คุณกันจอมพลังรวบรวมเงินบริจาคของพี่น้องประชาชนและซื้อเสื้อเกราะให้กับทหารแนวหน้านั้นกองทัพก็รับไว้เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจบอกไม่ใช่ครับกองทัพต้องพูดชัดเจนว่า ในงบประมาณของกองทัพนั้น ในยามที่ไม่มีศึกสงครามเขาก็วางกรอบให้เฉพาะ เสื้อเกราะชุดปฏิบัติการและผู้ปฏิบัติงานใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนพวกกองทัพภาคที่3กองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่1เนี่ย ทหารเขายังไม่ได้วางกรอบงบประมาณที่จะจัดซื้อเสื้อเกราะให้ประจำตัวทหารทุกคนละครับอาจจะมีบ้าง บางกองทัพสำหรับชุดปฏิบัติการนะฮะ แต่พอมันมีศึกสงครามมันจำเป็นต้องใส่ทุกคน ยันพลทหารไงมันมีจำนวนไม่เพียงพอครับเพราะนั้นเนี่ย ถ้ากองทัพจะให้สวยนะก็บอกว่างบประมาณเราวางไป ก็ขอความกรุณาท่านสสที่อยู่ในคณะกรรมาธิการ ก็อย่าไปตัด นะครับอย่าไปตัดงบประมาณ แล้วยามมีศึกสงคราม มันก็จะจำเป็นต้องแจกทหารทุกคนทุกคนก็รักชีวิตพลทหารเกณฑ์มันก็รักชีวิตนะครับ นะพลทหารเกณฑ์มันก็รักชีวิตครับ พอน้องเขาปลดประจำการไปก็เก็บเขาไว้สำหรับให้คนอื่นได้ใช้ต่อไปนะครับ ส่วนใครบอกว่า ไอ้เสื้อเกราะกันกระสุนมันเป็นยุทธภัณฑ์ ยุทธภัณฑ์หวงห้ามถูกต้องครับมีโทษถึงจำคุก สำหรับคนที่มีไว้ในครอบครองคุณกันเขาเป็นแค่ตัวแทนที่ไปซื้อ นะครับเป็นตัวแทนที่ไปซื้อจากโรงงานผลิตที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ส่งมอบให้แก่หน่วยราชการคือทหารนะครับ โอ้ผมว่ามันไม่น่าจะมีปัญหานะก็ขอขอบคุณชาวบ้านทุกคนนะครับที่ช่วยกัน บริจาคเงิน นะครับช่วยกันบริจาคเงินสร้างถนนสร้างบังเกอร์สร้างอะไร นะครับหัวเรี่ยวหัวแรงที่จะไปเป็นศูนย์รวมจิตใจก็มีคุณบุ๋มปนัดดาคุณกันจอมพลัง นะครับมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินอย่างนี้ เราต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับมาเนี่ยนะฮะ ส่วนสสที่จะออกมาติ มาติงผมว่าต้องไปดูงบประมาณในกรอบปกติอย่ามาพูดเรื่องเงินบริจาคเลยครับต้องไปติไปติงเรื่องงบประมาณปกติที่เขารัฐบาลอนุมัติงบประมาณไปแล้วไปจัดซื้อ อาวุธยุทโธภัณฑ์อะไร ท่านไปเช็คกับทางโรงงานดีกว่าว่า มันขายราคาเท่าไหร่และจัดซื้อในราคาเท่าไหร่อย่างนั้นจะดีกว่านะผมว่าเราช่วยๆกันดีกว่านะครับอย่าเพิ่งมาทะเลาะกันเลยผมเข้าใจครับ นะครับ อย่างนี้ครับ ไอ้กรรมาธิการ หรือสสที่เป็นกรรมาธิการนี่เขาจะตัดงบ เป็นเรื่องปกติเหมือนกันครับไอ้คนของงบก็จะขอให้โอเวอร์มันหน่อย นะครับจะขอให้โอเวอร์มันหน่อย ขอมากไปหน่อยเพราะรู้ว่าเขาต้องตัดแน่ 20% นะครับก็เลยขอไปเช่นขอไป120 120สสก็จะตัดออก20ในส่วนที่ไม่จำเป็นนะครับ มันก็จะเหลือ100บางทีเขาก็ตัดมีความจำเป็นต้องใช้อย่างอื่นผมเข้าใจบทบาทครับนะฮะเข้าใจบทบาท เขาขอเผื่อตัดครับขอเผื่อตัดนะครับ แต่ส่วนใหญ่พวกทหารตำรวจพวกข้าราชการเนี่ยมันทำงบไม่ค่อยเป็นขอไม่ค่อยเป็นฮะไม่ค่อยเก่งนะครับ เขียนของงบไม่ค่อยเป็นใช่โอ้โหกว่าจะเป็นสสนี่ยากนะครับ คนที่จะได้เป็นสสนี่ เลือดตาแทบกระเด็นนะครับ มันก็จะมีสสพรรค ประชาชนเนี่ยครับที่ว่า ได้กระแสได้บารมีของหัวหน้าพรรค นะครับ เอาใครไปลงสมัครก็จะได้รับเลือกตั้งเพราะว่า และไม่ต้องซื้อเสียงด้วยนะ <laughs> เขาไม่ต้องซื้อเสียงด้วยนะครับ ส่วนคนอื่นเนี่ยบางคนต้องใช้เงินเป็นร้อยเลยนะครับเป็นร้อยล้านเลยนะครับต่ำๆก็30ต่ำๆ30 40 50 60 70บางคนเป็นร้อยเลยนะครับกว่าจะได้เป็นสสนะฮะ ตอนนี้หนูๆพอได้เป็นสสก็ต้องแสดงบทบาทให้ถูกต้องลูก คือต้องมีศักยภาพในการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราว นะฮะต้องเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ มันมีครับมีหลายพรรคการเมืองที่ไม่ซื้อเสียงครับมีหลายพรรคการเมืองที่ไม่ซื้อเสียงครับ แต่ว่าไม่ซื้อเสียงเนี่ยก็ต้องทำคุณงามความดีระหว่างนั้นนะครับ งานศพงานบวชงานแต่งงานกฐินผ้าป่าอะไรก็ปูไปเรื่อยทำบุญไปเรื่อยนะครับทำบุญไปเรื่อยนะครับ ทำบุญไปเรื่อย นะฮะทำบุญไปเรื่อย ต้องทำคุณงามความดี ถ้าจะแก้ ผมว่าเอา ตั้งอย่างถ้าแก้เป็นว่าใครจบปริญญาตรีและอายุ25ปีในจังหวัดกาญจนบุรีก็เอารายชื่อมาใส่ใน เขตเลือกตั้ง แล้วก็ให้ เจ้าคณะจังหวัดจับสลากขึ้นมาเลยนะครับคนหนึ่งได้คนนั้นอันนั้นไม่ต้องซื้อเสียงแน่ นะครับ อันนั้นไม่ต้องซื้อเสียงแน่เช่นสมมุติว่าเขตเลือกตั้งที่1ที่2ที่3ที่4ที่5จังหวัดกาญจนบุรีก็ประกาศมาเลยว่ามีเชื้อชาติไทยสัญชาติไทย มีอาชีพสุจริตนะครับจบปริญญาตรีนะครับ มีประสบการณ์ในการทำงานมา สักกี่ปีก็ว่าไปนะครับและเอารายชื่อใส่บาตรเข้าไว้เลยนะครับและจับสลากขึ้นมานะครับ 200,000 คนจับเข้ามาคนเดียวไม่ต้องซื้อเสียง แล้วพวกสสเขาก็ไม่ต้องไปถอนทุนคืน มีเงินเดือนแสนกว่าบาท มีเงินเดือนแสนกว่าบาทเขาก็ อะไรเขาก็ต้องอะไรนะ เขาพอกินแล้วครับเขาพอกินแล้วครับใส่บาตรจับสลากเลยจบหมดเรื่องครับ ตอนนี้ถ้ากระแสดีๆเนี่ยมันอยู่ที่กระแสนะครับกระแสเช่นสมัยท่านพลตรีจำลองศรีเมือง ลงพรรคอะไรพรรคพลังธรรมในกทมเนี่ยเอาฝาเข่งมาเขียนหาเสียงคนยังเลือกหมดเลยครับ ในกทมเลือกหมดเลยนะครับมันก็เป็นกระแสครับ แล้วก็สังคมเขาก็เบื่อหน่ายคนรุ่นแก่ๆอย่างผมเนี่ยครับนักการเมืองเขาก็เบื่อครับ เขาก็เลยไปเลือกพรรคประชาชนกัน ถล่มทลายไปนะฮะ แต่ว่าสถานการณ์มันก็พลิกกลับเพราะว่าสสในพรรคเขา ออกมาแสดงบทบาทแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย มันก็จะทำให้กระแสตกไปเลยนะ พวกผมมันก็จะ หมดวัยแล้วหมดยุคแล้วมันเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะมาเนี่ยเพราะนั้นให้ทำตัวดีๆเถอะแสดงบทบาทให้มันสมบทบาทกับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติหน่อยนะครับ ผมไม่อยากให้ประชาชนคนไทยทะเลาะกันครับ ใครมา เป็นอะไรมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ ผมเองเนี่ยรออย่างนี้นะจากใจผมนะ คือ ท่านรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยเป็นรัฐมนตรีเกษตร และท่านรับปากเขาไว้ว่าราคายางพาราเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะ ยางชั้น3กิโลกรัมจะถึง100 บาทนะครับผมก็รอว่านี่มันเดือนที่1แล้วเว้ยเดี๋ยวสิ้นปีนะครับ สิ้นปีถ้ายางขึ้นเป็น100 บาทนี่ก็ จะดีตอนนี้ท่านก็เริ่มมาตรการ สกัดกั้นไม่ให้ยางพม่า ยางลาว ยางเขมรเข้ามาในประเทศไทยนะครับโดยทำที่จังหวัดอะไรนะ จังหวัดตากกับจังหวัดระนองก่อนนะครับเพราะยางทะลักเข้ามาเยอะมากนะครับมันทำให้ราคายางในประเทศเราตกนะครับผมก็คิดว่าราคามันจะเตื้องขึ้นนะครับ อันเนี้ยผมก็รอ นะครับรอว่าท่านรัฐมนตรีธรรมนัสจะทำให้ราคายางผมขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไอ้เนี่ยฮะไอ้ ชาวบ้านที่เขาซื้อขายที่ อะไรเขาเรียกสปก 4-01 นะครับ เดิมเลยเขาออกให้กับเกษตรกรยากจนใช้ทำการเกษตรแต่ว่าชาวบ้านเขาก็ยกให้ลูกให้หลาน นะครับบางทีก็ขายให้พี่ให้น้องตัวเอง แต่ว่าวัตถุประสงค์คือ เอาไปทำการเกษตร จะสิ้นปีนี้นะเหลืออีกเดือนกว่าๆนะอีก2 เดือนเนี่ยจะหมดเขตแล้วนะ ใครที่เปลี่ยนการครอบครองนะครับที่เป็นเกษตรกร แล้วไปทำเพื่อการเกษตรให้ไปยื่นเรื่องนะครับ วันนี้ที่ แถวไร่ผมเนี่ยนะที่ทองผาภูมิเจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกขึ้นไปทำถึงที่ตำบลชะแลเลยนะครับอำเภอทองผาภูมินะครับ ชาวบ้านก็ไปกัน เนี่ยเป็นนโยบายที่จับต้องได้ เป็นนโยบายที่จับต้องได้นะครับ โอ้ย ไอ้ปลาหมอคางดำนี่นะ เจ๊งกันหมดตัวเลยใช่ไหมลูกไอ้เมษาปลาหมอคางดำโธ่ แม่ ผมว่าถ้ามึงมาแถวบ้านกูนะกูจะจับทอดแดกทุกวันเลยนะปลาหมอคางดำเนี่ยนะครับ คุณไพเราะไม่ใช่ว่าผมเชื่อใจท่านธรรมนัสหรอกครับ แต่เขาเป็นรัฐมนตรีแล้วเขาประกาศนโยบายมาเขาก็ต้องรักษาคำพูดเขา เขาต้องรักษาคำพูดเขาครับ ใครจะมาเป็นก็ได้นะครับ เราอย่าไปอคติกับบุคคลนะครับ ประวัติเขาจะผิดพลาดมาอย่างไงอะไรอย่างไงเอาปัจจุบันคุณมาทำหน้าที่เนี่ย นะครับคุณมาทำหน้าที่เนี่ยทำให้ดีนะครับ ผมปกติเป็นคนชอบกินปลาหมอครับ ชอบกินปลาหมอไอ้เล็กเดี๋ยวมื้อเย็นนี้ก็ทอดปลาให้คุณพ่ออีกนะ และยิ่งปลาหมอนะ ทอดกำลังพอเริ่มเหลืองเหยาะน้ำปลาไปในกระทะด้วยนะคางดำก็คางดำจะแดกให้เรียบเลยนะฮะมาเนี่ยนะครับ ปลาหมอ อย่างนี้ครับ กรณีที่ประชาชนในประเทศเราเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นน้องที่ จะรวมพลคนไทยไปทวงคืนปราสาทตาควาย ผมก็เห็นด้วยนะครับมันจะเป็นแรงขับดันให้รัฐบาลเราเนี่ยเป็นข้ออ้างได้ว่าประชาชนเรียกร้อง นะครับเพราะตอนนี้เขมรมันไม่กล้าเปิดศึกปะทะกับเราแล้วไงถ้าปะทะเนี่ยเราเตรียมบุกยึดปราสาทตาควายคืนอยู่แล้ว แต่พอมันไม่มีการปะทะ มันก็ต้องเรียกร้องเพื่อคงสิทธิ์เข้าไว้ว่าปราสาทตาควายไม่ใช่ของมึงนะเขมร นะ ส่วนที่คุณวีระเข้าไปทำที่บ้านหนองจานเนี่ย คือ กองทัพภาคที่หนึ่งเขาพยายามทำดีนะแม่ทัพภาคที่หนึ่งกับไอ้ผบ.กองกำลังบูรพาพลตรีเบญจพลเนี่ย เขาพยายามรื้อไอ้บ้านเรือนประชาชนที่มันไม่มีคนอยู่อาศัย เขมรมันก็ยังอ้างสิทธิ์ว่าเป็นบ้านของมัน ที่ดินไม่ใช่ของมันแต่บ้านเนี่ยเป็นของมัน ท่านเข้าใจไหมครับ ตอนนี้มันยอมรับแล้วว่าหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยเป็นแผ่นดินไทยแต่บ้านเนี่ยเป็นของมัน ไปรื้อมันไม่ได้นะครับแต่คุณวีระเข้าใจร้อน นะครับใจร้อนแล้วก็ ดีแล้วคุณวีระทำอย่างนั้นก็ทำท่าขู่เขมรมันมั่งทหารจะได้อ้างได้ว่าประชาชนคนไทยก็ไม่ยอมนะ ถ้ามึงไม่มารื้อบ้านมึงไปเนี่ยเขารื้อนะ ที่ผมเคยบอกว่าเอาแทรกเตอร์ไปแม่ต้องเอาค้อนปอนไปนะครับ หลังแรกที่จัดการต้องบ้านกำนันลี เขาก็กลัว มันจะเกิดการฟ้องร้องกันขึ้น แผ่นดินคือของเราหนองจานหนองยาแก้วแต่บ้านเขาเนี่ยเป็นของเขมรชัดๆนะ เขากลัวไอ้เขมรมันจะมาฟ้องเรียกร้องเราก็เจรจากันว่าถ้าคุณไม่รื้อถอนคุณต้องยกกรรมสิทธิ์ให้เราเราจะได้ทำลาย ผมไม่รู้รายละเอียดขั้นตอนการเจรจานะครับจะเป็นลักษณะนั้นนะฮะ ไปทอดกฐินภาคอีสานติดแถว ผมก็ไปทอดกฐินที่ร้อยเอ็ดมานะขากลับมาติดเฉพาะตรงทางคอคอด น่าจะเป็นเขตโรงพักอะไรก็ไม่รู้ผมไม่เห็นตำรวจไป อำนวยการจราจรเลยนะครับ ตรงนั้นโรงพักอะไรกลางดงหรือเปล่านะฮะตำรวจทางลงทางหลวงไม่เห็นเลยก็ปล่อยแม่งติดตามสภาพนะ <coughs> ติดนานมากทั้งที่ไม่มีอุบัติเหตุรถชนนะ ที่จริงน่าจะหาทางแก้ไขอยู่นะติดมากนะฮะ